สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้รถตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ครับ รถตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ มีส่วนประกอบดังนี้นะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์1แผงนะครับ ติดตั้งอยู่ด้านบนของรถ แล้วก็ชุดวงจรควบคุม ของระบบนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่2ลูก มีมอเตอร์ DC 550 วัตต์ ครึ่งแรงนะครับ1ตัว ก็มาดูวิธีการใช้กันเลยครับ ขั้นตอนการใช้นะครับ ให้ดึงเบรกเกอร์ขึ้นไปให้อยู่ตำแหน่ง on นะครับ ตัวนี้ charger ก็จะบ่งบอกค่าโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ในกรณีที่เราต้องการชาร์จนะครับ ให้เราดึงสะพานไฟหรือคัทเอาท์ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาได้เลยนะครับผมก็จะมีตำแหน่งบอกอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ เป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขณะนี้กำลังชาร์จนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดมอเตอร์นะครับ นี่ครับปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นปลั๊กนี้เป็นปลั๊กสำหรับหลอดไฟนะครับเผื่อกลางคืนจะแบบ
ต้องใช้แสงสว่าง
ต้องใช้แสงสว่างนะครับ ก็จะใช้ปลั๊กนี้ได้นะครับผม มีค่าไฟ 12 โวลต์นะครับ นี่ก็เปิดสวิตช์นะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม
แล้วมอเตอร์ก็จะทำงานเฮ้ยมันเน้นไปตามขอบเนี้ยเอาตามขอบนี้ไม่ดีอ่ะ
แค่ก่อนแค่นะก่อนแค่
แน่วิ่งตามขอบนั่นแหละนะครับแรงครับ
แรงจริงครับกระป๋องสีแตกเห็นเลยนะครับผม
อันนี้หญ้าหนานะครับ <laughs> รุนไปไหนเอาไปแล้วครับ ไปยาวเลยครับ <coughs> ตัดได้จริงครับตัดได้จริง แต่เนี่ยนี้ในลักษณะตัดที่ร่มนะ อันนี้ไม่ได้อยู่กลางแดด
อันนี้ถังออกก่อน อันนี้อัด
กระเด็นครับ กระเด็น กระจุยกระจาย